Nissan Teana กับคันนี้เลยออกห้างป้ายแดง1,400,000 กว่าบาท วันนี้นะคะแซนขายเพียง 469,000 มาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นปี 2016 เนาะเครื่อง 2,000 นะคะ ลูกค้าทุกคนข้างหน้านะคะ โลโก้นิสสันแท้ๆของเขาเลย ตัดด้วยโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แถมยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้อีกด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะแม็กขอบ 17 นะคะ ลูกค้าทุกคนตรงข้างๆเขานะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ มาพร้อมกระจกแถมยังมีกล้องด้านล่างอีกตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ สวยมากๆเลยสีขาวตัดโครเมียมแบบนี้นะคะ ประตูนะคะเป็นประตู keyless นะคะ ลูกค้าในส่วนของด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยเทียน่านะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ไฟของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าทุกคนมาดูภายในค่ะ มาพร้อมกับอะไหล่นะคะ ใหม่ ๆ เลยนะคะคันนี้อะไหล่พร้อมทุกตัวเลยนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆนะคะคันนี้เดี๋ยวแซนพาไปดูด้านในกันเลยค่ะ ด้านในเขานะคะโอ้โหด้านนอกขาวแล้วด้านในก็ต้องดำแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยเขานะคะเป็น multifunction นะคะมี cruise control ตรงนี้นะคะที่สำคัญเลยเบาะข้างหน้านะคะไฟฟ้าคู่เลยนะคะหน้าจอเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะเดิมๆโรงงานเลยมีแอร์ด้านหน้าทั้งหมดนะคะ4จุดแถมยังเป็นเกียร์ออโต้นะคะมีช่องวางของเสียบ USB นะคะเบาะนะคะเป็นเบาะหนังแท้นะคะลูกค้าเดี๋ยวแซนจะพาไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนแซนบอกเลยว่าออกรถกับแซนวันนี้นะคะโปรโมชั่นไปเลยค่ะเครดิตดีฟรีดาวน์รับดอกเบี้ย 0% ไปเลยนะคะใครสนใจวันนี้นะคะจากคลิปนี้นะคะให้ขับฟรีไปเลย90 วันค่ะลูกค้าใครสนใจติดต่อแซนมาได้เลย 062-787-8777 นะคะเทียน่าเครื่อง 2,000 ปี 2016 ราคาเพียง 469,000